สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิ พอ.สว.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เวลา 15:29 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ที่นั่งซึ่งกองทัพเรือจัดถวายไปยังโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือ พอ.สว.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่โปรดให้ไปบริการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วย ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบมูลนิธิ พอ.สว.สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 3 ที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2512 ปัจจุบันมีสมาชิกประกอบด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ อาสาสมัครสายแพทย์และสาธารณสุขประเภทอื่น และอาสาสมัครสายสนับสนุนรวมจำนวน 1,624 คน จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรจากชุมชนดอนเจดีที่ไปเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งชุมชนนี้มี 380 หลังคาเรือน ประชากร 1,056 คน ประกอบอาชีพรับราชการและรับจ้างทั่วไป เมื่อเจ็บป่วยจะเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีสังวาล ในการนี้พระราชทานของเล่น ดินสอสี และหนังสือนิทานบินได้ นิทานตามคำพ่อแก่เด็ก โดยมีพระประสงค์ในการส่งเสริมความคิด สร้างสมาธิ พัฒนาการเรียนรู้ และทักษะเบื้องต้นของเด็กปฐมวัย ด้วยการวาดภาพระบายสีและปิดสติกเกอร์ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปให้บริการตรวจรักษาประชาชน ร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิ พอ.สว.ด้วย โดยมีประชาชนเข้ารับการบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป รวมทั้งบริการด้านทันตกรรม รวมจำนวน 1,090 คน ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่พบ คือโรคเกี่ยวกับระบบกระดูกและข้อ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้แพทย์ที่ทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยนำผู้เจ็บป่วย2รายเฝ้าขอรับพระราชทานความช่วยเหลือ โดยรายแรกเจ็บป่วยด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน มีอาการเหนื่อยหอบจากโรคปอดอุดตันเรื้อรัง และอีกรายเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ในการนี้ได้พระราชทานเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของผู้เจ็บป่วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และโปรดให้ส่งตัวผู้เจ็บป่วยไปรักษายังโรงพยาบาลที่เหมาะสมกับอาการ นอกจากนี้ยังโปรดให้สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดออกหน่วยบริการตรวจรักษารวมทั้งให้คำปรึกษาในการดูแลสัตว์เลี้ยงแก่ประชาชน โดยมีผู้มารับบริการ 37 คน ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่และโค มาขอรับยาบำรุงและยาถ่ายพยาธิ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอ.สว.จังหวัดแม่ฮ่องสอนเฝ้า รับพระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน พระราชทานขวัญกำลังใจ และทรงแนะนำให้สมาชิกพอ.สว.มุ่งกระทำความดีตามหลักศาสนา และมีพระดำรัสถึงหนังสือที่พระราชทานแก่เด็กๆ
พระเจ้ามี ความคิดที่อยากจะ เปลี่ยนของ ที่ให้กับ น้องๆเด็กๆ เอาเป็นอะไรที่พอดีทางสำนักพระราชวังวันนี้ที่แจก พิมพ์เป็นนิยาย แฝง โดยแฝงเอา คำสอน ของ พระเจ้าอยู่หัวร.9แทรกมาในนิทานเหล่านั้นและแจกเป็นสีให้ระบายสี อันนี้ก็ เหมาะสำหรับเด็ก